อุโบสถกรรม บำเพ็ญทานอย่างนี้เป็นต้น ดูข้อที่หนึ่งเนาะ ทันนะ อานิสงส์แห่งการรักษาศีล การเว้นจากปาณาติบาต เนี่ยเมื่อกี้ว่าอวัยวะ สมบูรณ์ ฉะนั้นการที่เรามีอวัยวะทุกส่วนในกายกายสมบูรณ์เนี่ย แล้วก็มีรูปร่างสมสัดส่วน เมื่อสักครู่ไปตอบประเด็นแล้ว ว่าจริงๆกรรมจากการงดเว้นจากปาณาติบาตเนี่ย เป็นคนสมองไวมีไหวพริบ เร็วสังเกตด้วยนะเบียดเบียนสัตว์รังแกสัตว์ไปฆ่าสัตว์เนี่ยมันมีผลต่อความสติปัญญาคิดอะไรไม่ออกนะ อ่ะคนโดนทุบตึงเข้าไปเนี่ย <laughs> มึนไหม มึน นี่ไม่เคยไปทำไม่ทำให้ใครมึนนะ แล้วก็เป็นคนที่ ยืนเต็มเท้า เดินเต็มเท้า มีเท้าตั้งอยู่เหมาะสมเนี่ย สัดส่วนของกายกายนี่มีความเหมาะสมหมดเลย เป็นคนที่ นั้นเพราะความที่ชอบฆ่าสัตว์ปองร้ายผู้อื่น ก็จะเดินกระโยงใช่ไหม เดินกระโยงเดินไม่เต็มเท้า แต่เพราะไม่ฆ่าสัตว์ ก็เลยเป็นคนที่มีการยืนเดินเนี่ยทั้งหลายเลยเนี่ย เต็มเท้าเป็นคนสวยงามเป็นคนอ่อนโยนด้วย เป็นคนรักความสะอาดเป็นคนมีความกล้าหาญเพราะไม่เคยไม่ทำให้ใครหวาดกลัวเนี่ย ส่งผลหมดเลยนะทั้งรูปธรรมและนามธรรมนะเนี่ย เป็นคนมีกำลังมาก ใครเป็นคนแข็งแรงไหม รู้สึกพลังมากจริงๆในตัวโลกเองเนี่ยเป็นคนไม่อ่อนแอเลยไม่ค่อย เนี่ยลักษณะแบบนี้ เป็นคนพูดไพเราะมีถ้อยคำสละสลวยส่งผลอย่างนี้ด้วยนะ เพราะเราไม่ไปฆ่าใครไม่คิดเบียดเบียนใครไม่ประทุษร้ายใครเป็นต้นเหล่านี้ แล้วก็เป็นคนน่ารัก เข้าใกล้สัตว์ทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลายก็ไม่กลัว เพราะไม่เคยมีเจตนาชั่วร้ายไปเบียดเบียนใคร มีครอบครัวไม่แตกแยกด้วยเพราะไม่เคยไปฆ่าใครพัด แล้วก็ไม่สะดุ้งกลัวหวาดเสียวไม่ว่าใครจะมาทำร้ายนี่ไม่เคยคิดตรงนี้เลยเพราะเหตุผลว่าอัธยาศัยที่มีแต่เกื้อกูลคนอื่นนี่แหละ นั้นส่งผมเป็นอุปนิสัยปัจจัยเป็นคนมีศัตรูน้อย แล้วใครคิดทำร้ายก็กำจัดไม่ได้เพราะไม่เคยไปฆ่าใครมาเลย แล้วก็ ผู้อื่นปองร้ายไม่ได้ไม่เสียชีวิตจากการถูกทำร้ายเลยเป็นคนมีบริวารมาก เพราะไม่เคยไปไปภาคของใครเป็นคนมีผิวพรรณงามเห็นไหมส่งผลนะสวดทรงก็งามโรคภัยไข้เจ็บก็น้อยเป็นคนไม่เศร้าโศกเพราะไม่เคยไปทำให้คนโศก แล้วก็เป็นคนที่สมหวังไม่พลัดพรากจากของรักของชอบใจ สุดท้ายเกิดอายุยืน เนี่ยตรงนี้แหละ อันนี้ผลของการงดเว้นจากปาณาติบาต งั้นตรงนี้ตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจเขาไว้ว่านี่กำลังของกรรมที่ทำและให้ผล ให้ผลที่ตัวสรีระด้วยแล้วก็ ส่องไปถึงตัวนามธรรมซึ่งมีความ ไม่หวาดกลัว และกลายเป็นคนอ่อนโยนนุ่มนวลด้วยเพราะความเป็นผู้มีเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย เมตตาต่อสัตว์ทั้งหลายไม่คิดเบียดเบียนต่อสัตว์ทั้งหลายอัธยาศัยก็เลยสั่งสมมาอย่างอย่างอย่างต่อเนื่องนี่เป็นอย่างนี้เอาข้อที่สอง เร็วๆนิดนึงเนาะ ข้อที่สองอันนี้ข้อข้อที่หนึ่ง อ๋อดูโทษนิดนึง โทษกล่าวไว้ไม่เยอะ ผลผลทางลบเนาะอายุสั้นอายุสั้น อายุสั้น ตายก่อนกำหนดเนี่ย โรคเบียดเบียนเยอะทุพพลภาพอ่อนแอเฉยชา รูปไม่งาม เฉยชาอ่อนแอรูปไม่งามมองออกไหมทำไมถึงออกส่งผลอย่างนี้พวกทำปาณาติบาต เวลาไปตัดเส้นเอ็นเขาไปทบเขาเนี่ยเขาจะกลายเป็นคนเฉยชาทันทีนะ แล้วก็ รูปไม่งาม คนใกล้ตายหน้าหงิกหน้างอหมดเลยโดนทุบโดนตีเนี่ย ไอ้กรรมตรงนั้นแหละส่งผลทำให้เหมือนคนเจ็บปวดตลอดเวลาเคยเห็นไหมคนบางคนเหมือนคนเจ็บปวดตลอดเวลาหน้ายู่ตลอดเวลา สุนัขบางพันธุ์เนี่ยมันเหมือนเหมือนร้องไห้ตลอดเคยเคยเจอไหมดูหน้าปั๊บเหมือนมันร้องไห้ตลอดเนี่ย เนี่ยมนุษย์บางคนเป็นอย่างนั้นเนี่ยหน้าตาบ่งบอกเหมือนคนเจ็บป่วยตลอดเวลาเลยไม่ไม่ผ่องใส รูปไม่งาม ครอบครัวแตกแยก โดนฆ่า ถ้าไม่โดนฆ่าก็ฆ่าตัวเองตาย มีเรื่องอยากจะฆ่าตัวตายอยู่เรื่อย ดูไอ้กรรมปาณาติบาตนี่กรรมแรงๆจะเป็นแบบนี้นะ ถามใครเคยคิดฆ่าตัวตายบ้าง ไม่มีเลยอามาเนี่ยเคยคิดฆ่าตัวตายมานะ เนี่ยอามามาจากกรรมปาณาติบาตนะเนี่ยมาเนี่ยเคย อ๋อไม่เคยกันเลยพวกเรา โอ้ดีจัง เพราะทำไมไม่คิดบ้างอะ <laughs> ดีแล้วก็ เป็นคนขี้ขลาด กลัวแต่เพื่อแต่เพื่อไม่รู้เป็นยังไงอยู่ที่ไหนก็กลัวกลัวกลัวไปทำให้คนอื่นก็กลัวมาเยอะ เป็นอัธยาศัยคนขี้ขลาดเลยแต่เนี้ยถูกรังแกด้วย เป็นที่รังเกียจแปลก แล้วก็หาสาเหตุไม่ค่อยเจอ ไปที่ไหนเขาก็รังเกียจเขาก็รังเกียจ ก็ไปเล่นเข้ามาเยอะ ไอ้กรรมมันตามมามีคนรังเกียจปองร้ายด้วยมีศัตรูเยอะ ยอมมาอยู่ที่ตรงนี้เขาบอกว่า เนี่ยยอมอุตส่าห์ทำดีคนทุกคนเนี่ยแต่ทุกคนมองยอมเป็นศัตรูหมดว่างั้นมาก็รู้แล้วนี่นี่นี่ไม่ธรรมดานี่ยอมเนี่ยในอดีตเนี่ย ศัตรูเยอะเป็นคนที่ประสบแต่ความทุกข์ แล้วก็พลัดพรากจากของรัก แล้วก็ ดูลักษณะท่าทางไม่ดี เดินก็ไม่ดีนั่งก็ดูไม่งามยืนก็ดูไม่งามนอนก็ไม่งามมีลักษณะท่าทางไม่ดีไม่เด่น เหมือนเหมือนคนไม่สมประกอบเหมือนเหมือนเหมือนร่างกายอ่ะนะเหมือนพิกลพิการในว่างั้นเถอะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ข้อที่สิบหก หมดนี่ยัง ปาณาติบาตเป็นแบบนี้ อะดูอทินนาทานนะดูไปคร่าวๆ อ่าเป็นคนมีทรัพย์